ก่อนที่เขาจะประกาศดีลออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าโดยธรรมชาติถ้าเราทำธุรกิจมันต้องมีการคุยกันนอกรอบแล้ว ถ้า Singtel กับ Temasek นะครับไม่อยากให้ดีลนี้เกิดนะครับเขาสามารถบล็อกดีลนี้ได้นะครับทางเทคนิค
โอกาสที่ดีลนี้จะสำเร็จเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ส่วนตัวนะผมให้ไว้ 80% ครับ
ดีลที่ GULF เตรียมจะตั้งโต๊ะทำ Tender Offer หุ้นของ INTUCH และถ้าสำเร็จก็จะตามไปด้วยการตั้งโต๊ะ Tender Offer หุ้นของ ADVANC ต่อแต่บอกชัดว่าไม่เอาไทยคมเนี่ย โอกาสที่ดีลเนี้ยจะสำเร็จเนี่ย มันต้องผ่านอีกกี่ด่านและคุณพิสุทธิ์ประเมินโอกาสจะสำเร็จสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณพิสุทธิ์ครับ
โอเคครับ โอเคครับเป็นคำถามย้อนกลับไปเริ่มต้นเลยนะครับว่าดีลนี้จะเกิดหรือไม่เกิดนะครับก็ดีลนี้จะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ3ปัจจัยนะครับ มี3คนนะครับที่3กลุ่มนะครับที่ต้องตัดสินใจนะครับอันที่1ก็คือกลต.นะครับเพราะว่าเขาเขียนไว้ชัดว่าดีลนี้จะ go on ได้เนี่ยกลต.ต้องอนุมัตินะครับว่า GULF จะไม่ต้อง tender ไทยคม ดังนั้นอันนี้คืออันที่1ที่ต้องเกิด อันที่2ก็คือ ที่ประชุมผู้ถือหุ้นของ GULF นะจะต้องอนุมัติ นะครับที่จะทำให้ดำเนินดีลนี้ต่อ นะครับ อันนี้คืออันที่2กลุ่มคนที่2ก็คือผู้ถือหุ้นของ GULF นะครับ คนที่3ที่จะมีอิทธิพลต่อการเกิดดีลนี้หรือไม่เกิดเนี่ยก็คือตัว Singtel นะครับแล้วก็
ผู้ถือหุ้นใหญ่ของ INTUCH คือ Singtel
ใช่ครับ ถ้า Singtel กับ Temasek นะครับไม่อยากให้ดีลนี้เกิด นะครับเขาสามารถบล็อกดีลนี้ได้นะครับทางเทคนิค นะครับอย่างเช่นนะครับเขาสามารถให้ InTouch เนี่ยจ่ายเงินปันผลออกมาเยอะๆนะครับเพราะว่าหนึ่งในเงื่อนไขก่อนทำก่อนข้อกำหนดที่ดีลนี้จะเกิดหรือไม่เกิดตามที่ GULF ประกาศ ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งหนึ่งในเงื่อนไขนั้นก็คือ InTouch ต้องไม่ทำอะไรให้ value ของตัวเองลดลงแล้วก็ไม่จ่ายเงินปันผลออกมาแบบผิดปกติ นะครับ ซึ่งถ้าผมเป็น Temasek กับ Singtel แล้วผมคิดว่าเอ้ยผมไม่อยากให้ GULF เข้ามายุ่งกับ บริษัทผม ผมก็จะทำทุกวิถีทาง นะเพื่อที่จะทำให้ มูลค่าเหมือนกับมูลค่าของ INTUCH ลดลง นะเวลาทำให้มูลค่า INTUCH ลดลงหมายความว่าก็คือจ่ายปันผลออกมาเยอะๆถ้าจำได้มันมีการพยายามจะ
ครับ
take over บริษัทอสังหาริมทรัพย์บางบริษัทแล้วก็
อืม
เจ้าของไม่ชอบไม่ยอมก็เลยมีการ
อืม
อะไรบางอย่างเพื่อป้องกันการทำ hostile takeover นะครับอันที่1อันที่2หรือ ถ้าไม่อยากให้ดีลนี้มันเกิดนะครับก็ต้องทำให้ราคาหุ้น INTUCH มันเกิน65บาท เพราะถ้าเกิน65บาทเนี่ยหรือเกินไปเยอะๆอย่างเช่นขึ้นไปถึง70บาทเนี่ย รายย่อยก็จะไม่ขาย Tender ถูกไหมครับเพราะว่าไปขาย 70บาทดีกว่าทำไมต้องไปขาย65บาท
ครับ
นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยสรุปดีลนี้จะเกิดได้เนี่ยต้องมี3กลุ่มของคนให้ความร่วมมือกันคือ2ผู้ถือหุ้นของ GULF แล้วก็3คือ เทมาเซ็กแล้วก็ซิงเทล นะครับต้องไม่ขัดขวางดีล ครับผม
ครับ3ด่านเนี้ยคุณพิสุทธิ์ประเมินว่าจะผ่านได้ไหมโอกาสที่จะผ่าน3ด่านนี้ซึ่งจะทำให้ดีลสำเร็จเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ คุณพิสุทธิ์
โอเคผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะประกาศดีลออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าโดยธรรมชาติถ้าเราทำธุรกิจเนี่ยมันต้องมีการคุยกันนอกรอบแล้ว
อืม
นะไปปรึกษากลต.แล้วว่าเอ้ย
ครับ
จะทำอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับ กลต.อาจจะยังไม่ได้ say yes หรือ say no แบบเป็นทางการ นะแต่ต้องได้รับความเห็นความไอเดียอะไรบางอย่าง สองผมต้องคุยกับ lender แล้วผู้ เขาต้องเตรียมเงินใช่ไหมครับ lender เองสมมติอีก 3-4 เดือนต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้เนี่ย ก็ต้องเข้าบอร์ดเข้าอะไรก็ต้องมีการคุยกันนอกรอบแล้วใช่ไหม
อืม
สุดท้ายก็ต้องอาจจะต้องคุยกันกับเทมาเซ็กกับซิงเทลด้วยซ้ำนะครับว่าเฮ้ยพี่ผมอยากจะทำอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายถ้าผมทำได้เนี่ย
ครับ อืม
มูลค่าของหุ้นมันจะขึ้นเยอะๆเลยนะ พี่ก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะผมก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะทุกคนได้ประโยชน์เหมือนกันประเทศก็จะได้ประโยชน์ด้วย นะครับ ก็ พี่อย่าขัดขวางนะ เดี๋ยวผมจะ
อืม
ทำให้ value มันขึ้น มันก็จะสมยอมกันประโยชน์มันก็จะลงตัวคนอาจจะถามว่าประเทศได้ประโยชน์ยังไงนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
ถ้าเราตามข่าวดูก็จะเห็นว่าก็จะมีความกังวลจากทางภาครัฐว่าเอ๊ะ InTouch เนี่ยมันไม่ใช่มีผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นบริษัทต่างชาติ ถูกไหมฮะแล้วมันก็ถือไทยโคม
อืม
ซึ่งเป็นดาวเทียมแห่งชาตินะครับเขารู้สึกไม่สบายใจนะครับแล้วอยากจะให้
อืม
InTouch เนี่ยเป็นบริษัทไทย นะครับซึ่งGULFก็น่าจะเป็นตัวแทนบริษัทไทยได้ดีที่ดีนะครับ ก็อาจจะนี่อาจจะเป็นมุมในแง่ของประโยชน์ในแง่ของเกี่ยวข้องกับภาคการเมืองด้วยก็ได้นะครับ
ครับงั้นประเมินโอกาสที่ดีลนี้จะสำเร็จเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ส่วนตัวนะผมให้ไว้ 80% ครับ
80% เลยเหรอครับโอ้โห
ครับผม
นะภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือโอกาสที่ดีลนี้จะประสบความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะ
ใช่ครับ
80% นะคุณพิสุทธิ์นะ
ครับผม
ทำไมถึงให้ความน่าจะเป็นสูงขนาดนี้เนี่ยคุณพิสุทธิ์ครับคิดว่าเขาน่าจะคุยกันนอกรอบน่าจะโอเคเกือบหมดแล้วใช่ไหมถึงมั่นใจเยอะขนาดนี้ครับคุณพิสุทธิ์
ผมเชื่ออย่างนั้นนะผมว่าบริษัทอย่าง GULF เนี่ยแบบที่ไม่ใช่ไก่กาดังนั้นเนี่ยการทำอะไรแบบนี้เนี่ย
ครับ อืม
behind the scene เบื้องหลังมันต้องคุยกันมาในระดับหนึ่งแล้วถึงจะกล้าประกาศออกจากตลาด ลองคิดดูถ้าดีลมันล่มเนี่ย ในแง่ของความน่าเชื่อถือของ GULF เองเนี่ยก็จะเสียหายไปนะ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าพวกนี้ได้ผ่านการ
อืม
ล็อบบี้ผ่านการเจรจากันมาแล้วในเบื้องต้นนะครับระดับหนึ่งครับผมก็เลยมั่นใจได้
ครับ
80% ว่าน่าจะสำเร็จครับผม
ครับ